สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดขับทุกคน ครูณัฐหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ ตอนนี้ฝึกหัดขับรถเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ วันนี้รถที่ใช้เรียนในคลิปคือรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ยี่ห้อฟอร์ด เราไปเก็บเกี่ยวเทคนิคและวิธีการขับขี่ปลอดภัยในคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มันจะมีทางแบ่งนะคะครู
อ๋อ เราต้องไปขวาถูกไหม
เราจะไปบางปะอินใช่ไหม
อ่า เปิดไฟเลี้ยวขวาก่อนเลยค่ะ เบี่ยงปุ๊บมองด้านบนนะ อย่ามองใกล้ๆนะคะ มองไกลไปสุดแนวเสาไฟที่มันเป็นเลนคู่กันเลยค่ะ เออ ได้เลนแล้วเราปิดไฟเลี้ยวเลย ขึ้นทางชันเราต้องใช้คันเร่งเพิ่มขึ้นนะคะ เหมือนเราเดินขึ้นบันไดเราต้องใช้แรงมากขึ้น ไม่ต้องกลัวว่ากดคันเร่งแล้วทำไมไม่ค่อยไป เพราะมันมีแรงต้านอยู่ อย่าไปมองขอบสองขอบนี้นะ ถ้ามองนี่เละเลยนะคะ มองไกลไปข้างหน้าค่ะ คันนู้นเป็นรถสีอะไรคะเมื่อกี้ที่เรามองเขาไว้
ไม่ได้มองเลยค่ะ
ไกลที่สุดตอนนี้เราเห็นต้นไม้ไหมคะ
<laughs> ผ่านตาไปเลย เห็นค่ะ
อ่า ดูไกลที่สุดที่ลูกศรชี้ไปเลยค่ะ เออ ถ้าวอกแวกมองแค่ซ้ายขวานะ เสี้ยววินาทีเราเซไปฟาดสิ่งนั้นเลยค่ะ
แข็งค่ะ
เห็นหลังคาสีส้มๆตรงนู้นไกลๆไหมคะ
ค่ะ
เออ ต้องมองสิ่งนั้นไว้นะคะ นี่แหละแล้วค่อยๆไป แล้วตลอดเวลาให้คิดว่าตัวเองทำได้ ตอนลงไปเราคิดว่าเป็นทางตรงหรือทางโค้งค่ะ
โค้งค่ะ
อ่า โอเค อันนี้จำทางได้หรือว่า
จำได้
โอเค ค่อยสบายใจหน่อย แล้วมันชันเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
เดี๋ยวลงไปก็จะเป็นโค้งซ้ายถูกไหมคะ อ่า โค้งซ้ายมองไกลๆไปด้านซ้ายนะคะ แต่อย่าไปมองขอบนี้นะ ให้มองตรงมองซ้ายยาวๆสลับกันนะคะ อย่ามองพื้นเด็ดขาด ตอนนี้ให้มองทางตรงเยอะๆไว้ก่อนนะคะ อ่า ถ้ามันเร็วไปก็ยกคันเร่งขึ้นมานิดนึงก่อน ดูว่าแค่นี้เราไหวไหม
ตอนนี้หนูไม่ได้เหยียบคันเร่งกำลังไป
อ่า โอเค แล้วก็มองไกลๆเลยค่ะ อย่าไปคิดถึงคันนี้นะ มองซ้ายไปยาวๆเลย อ่า แล้วก็มองตามคันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เติมคันเร่งไปน้อยๆ แล้วดูอาการคันนี้คิดว่าเขาจะแทรกเราไหม
ไม่น่าจะแซงเพราะข้างหน้า
อ่าแล้วเราจะแซงคันนี้ได้ไหมคะ
แซงได้
เส้นทึบแซงได้ไหมคะ
ไม่ได้แต่เขาขวางอยู่อะ
อ่าโอเคค่ะ <laughs> ก็ขวางเราก็ต้องชะลอ เรามีเบรก เออ ถูกต้อง แซงบนสะพานเราเห็นรถอีกฝั่งไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ใช่ อันตรายไหมถ้าเราแซงไป อย่าไปเซตามเขานะคะ มองตรงไว้ เราจะได้เห็นว่าเลนมันเปิดกว้างได้เมื่อไหร่ อ่า มองตามมอเตอร์ไซค์เสื้อฟ้าไปเลยค่ะ แล้วเราจะรู้ว่าตอนนี้เราผ่านเข้าไปได้หรือยัง อย่าไปมองเขานะ มองหามอเตอร์ไซค์เสื้อฟ้าไว้นะคะ เออ แล้วอย่าไปคิดแทนลุงว่าลุงขับอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอาชีพของเขา ความเร็วเขาจำกัดไว้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
ใช่ เขตพระราชวังนี้ใช้เสียงแตรได้ไหมคะ
ไม่ได้
อืม อันนี้จะตรงไปหรือโค้งขวาคะ
โค้ง
อย่าตกใจรถออกจากซอยนะ มองตรงค่ะ มองตรง เสี้ยววิที่เรามองเขาเราจะเซไปหาเขาเลย อ่ะ โค้งแบบนี้ใช้คันเร่งร่วมด้วยได้เบาๆค่ะ อย่าไปมองมอเตอร์ไซค์คันนั้นเยอะนะ มองขวา มองตรงสลับกันค่ะ อย่าไปมองทางนู้นเลย มองขวา ถ้าเรามองซ้ายมันจะโค้งไม่ได้ ไกลที่สุดเลยค่ะ อย่ามองเส้นนะ ยาวที่สุดหาคันที่กำลังขับอยู่เลยค่ะ อืม ท้ายแดงๆไกลๆตรงนู้นเลย นี่แหละเราจะดึงรถกลับมาได้ง่ายขึ้นนะคะ อืมแล้วมองยาวข้างหน้าเลย เดี๋ยวเรามองไกลไปข้างหน้ารถที่จอดทางซ้ายมีคันไหนล้ำเลนออกมาไหมคะ
มีคันกระบะ
อ่าดังนั้นเราต้องเผื่อใจไว้แล้วนะคะว่าเราจะต้องหลบคันนั้นเล็กน้อยก็มองกระจกขวามีใครคิดจะแซงเราไหม
มีมอเตอร์ไซค์
อ่าดังนั้นเปิดไฟเลี้ยวบอกเขาไว้ก่อนค่ะว่าฉันจะหลบเขาจะได้ไม่กล้าแซง อ่าเบี่ยงแล้วมองไกลค่ะมองต้นไม้สุดทางแยกตรงนู้นเลยค่ะ พอจะกลับมาซ้ายดูทีว่าเขาแทรกซ้ายเราไหมนะ อ่าแล้วแยกนี้เราต้องเลี้ยวทางไหนคะ
อืมถ้าราชวังจะไปทางทางซ้ายค่ะ
งั้นเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ อืม ก่อนเลี้ยวซ้ายก็ดูรถทางขวาด้วยนะถ้าเส้นมันโค้งอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยปรับรถให้โค้งตามเส้นไปเลยค่ะ เราดูทางขวาเยอะๆนะต้องดูเขาก่อนนะคะเพราะเขาเป็นทางหลักมีใครมาไหมคะ
ไม่มี
เรารีบมองซ้ายยาวๆค่ะอย่ามองใกล้นะมองหาไฟกระพริบสีเหลืองให้เจอเลยค่ะ อ่าตรงนี้เป็นเขตชุมชนเหมือนเขตตลาดนะดังนั้นความเร็วก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะคะแล้วก็เลี้ยวขวาหักศอกตรงนี้ใช่ไหม เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะนักเรียนมีสตันไปทางไหนวะ อันนี้เป็นสี่แยกดูดีๆนะคะมองขวามองซ้ายนะพอเริ่มถึงโค้งค่ะมองไกลไปตามโค้งแล้วลองปล่อยเบรกดูถ้ารถไปไม่ไหวนะต้องใช้คันเร่งช่วยเบาๆนะคะแล้วไกลที่สุดในเลนเราค่ะพักมือไว้ก่อนอย่าเพิ่งหมุนเยอะนะคะมองคันสีแดงนู้นให้เจอค่ะคันสีแดงให้เจอ เออบางทีถ้าเราหมุนไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะมันจะไปกินเลนเขา อืมแล้วก็มองยาวหาคันสีแดงเลยค่ะคันอื่นไม่เกี่ยวกับเราเลยมองคันสีแดงไว้นะ อ่ารถบรรทุกคันข้างหน้าจะเลี้ยวนะคะดังนั้นเราต้องหยุดให้เขาเลี้ยวก่อนเพราะทางมันแคบ อืมต้องคาดการณ์เนี้ยถ้าเราแทรกเข้าไปเนี่ยเราไปไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ให้เขาไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูในซอยมีใครจะออกมาไหม
อืม
โอเคแล้วก็มองไกลไปข้างหน้าเลยค่ะ สุดทางที่มีธงคู่กันอยู่ตรงนู้นเลย อ่าขับให้รู้สึกว่าเราอยู่กึ่งกลางเลนจากการมองไกลเท่านั้นนะคะ ข้างหน้าเป็นทางบังคับเลี้ยวหรือเป็นทางแยกคะ
ทางบังคับเลี้ยว
อ๋อก็คือเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ
เลี้ยว น่าจะไปทางขวานะคะครู
โอเค
เพราะตรงไปตรงเป็นพระราชวังอะค่ะ
หลอกลวงนักเรียนเนี่ย ตอนนี้ถ้ามองไกลไปข้างหน้าเราอยู่กึ่งกลางเลนไหมคะ
อยู่ค่ะ
อ่าถูกต้อง อย่าไปมองเขาอย่าไปมองเขาตราบใดที่กันชนหน้าเขายังไม่ล้ำขอบฟุตบาทออกมาแสดงว่าเขารอเรานะคะ จะเปิดไฟเลี้ยวหรือไม่เปิดก็ได้นะทางบังคับแต่ถ้าทางที่ดีก็เปิดเพื่อเตือนตัวเองก็ได้ค่ะเออ หลังจากนั้นดูนะด้านซ้ายมีใครออกมาไหมแล้วก็ลองปล่อยเบรกขึ้นมาเรื่อยๆแต่ไม่ต้องเร่งนะคะ อ่ะแล้วมองไกลเลยค่ะสุดทางไกลๆเลยค่ะอย่ามองกำแพงค่ะมองยาวๆมองยาวๆมองหาสุดทางสุดแยกประตูรั้วบ้านหลังนู้นเลยค่ะมองบ้านหลังนู้นไว้แล้วมันจะดึงรถมาได้เอง เออถ้าเกิดเรามองสิ่งไหนนานเกินไปอะค่ะมันจะดึงหน้ารถกลับมาไม่ทันนะคะเดี๋ยวแยกข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายดีคะ
เลี้ยวซ้ายค่ะ <laughs> งงกับซ้ายกับขวาอยู่
เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวแกมาเป็นชั้นไหมเราเปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ อ่าก่อนจะเลี้ยวอย่าไปดึงรถออกขวาเยอะนะ แล้วทางขวามีรถมาได้ไหมคะ
มีมาได้ค่ะ
อ่าดังนั้นถ้ามันโค้งซ้ายได้ก็โค้งไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปช้าๆนะเพราะช่วงที่เราเห็นเขาได้ค่ะรีบมองเขาเสี้ยววิเลยมีใครมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมองไกลเลยค่ะอย่ามองขอบทางนะมองมอเตอร์ไซค์เสื้อขาวคันนู้นเลยค่ะมองเขาไว้ นี่แหละต้องหาจุดดึงสายตาอย่างเงี้ยให้ได้ตลอดถ้าเราไปมองแค่รถจอดข้างทางสุดท้ายเราก็เข้าข้างทางนะคะ เอออย่าไปมองรถจอดนะมองไกลไปที่มอเตอร์ไซค์คันนู้นที่ขับอยู่ในเลนเดียวกับเราเลยค่ะ เออมองยาวหาเขาไปเลย อืม ถ้ารถจอดแล้วเราไปจ้องนะคะ มันจะเบียดเข้าหรือไม่ก็ห่างออกโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เออ ไกลที่สุดในเลนเรานะคะ อาจจะเป็นสุดประตูรั้วตรงนู้นก็ได้นะคะ อันนี้เราใช้ความเร็วมากไปไหมคะ
ไม่ค่ะ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะครูหนูความดันต่ำหนูกลัวมากเลย ตอนนี้ครูกลัวมากกว่าอีกนะคะ เขตพระราชวังก็ซิ่งคอยใช้ความเร็วไหมคะ แล้วถ้าเจอไฟเหลืองกระพริบในข้อสอบตอนที่เราสอบใบขับขี่หมายความว่าไงคะ ต้องเร่งหรือต้องชะลอ
ต้องชะลอ
ใช่ ตรงนี้เป็นโค้งปิดนะคะ อาจจะเป็นทางแยกแม้ตรงนี้มีซอยรถออกมาได้ แล้วก็มองไกลที่สุดเลยค่ะ เออ เลนเราในอนาคตมีใครจอดล้ำอยู่ไหมคะ
มีรถกระบะ
เออ ดังนั้นให้รถสวนเลนมาไปก่อนนะคะ แล้วก็ดูทางขวาว่ามีใครจะแซงเราไหม
ไม่มี
เออ อย่าไปมองคันนี้เยอะนะคะ เราก็มองตรงไว้ก่อน เขาก็ไม่กล้า เราก็ไม่กล้านะคะ แต่รอไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว แล้วก็ดูขวาซ้ำอีกทีนึงค่ะ มีใครมาไหม
ไม่มี
อ่า แล้วก็มองไกลเลยค่ะ อย่าไปมองคันนี้นะ มองประตูรั้วฟ้าๆไว้เลยค่ะ แล้วก็มองรั้วเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ตามทางที่เราไปได้ ตอนนี้เราชิดทางไหนมากไปไหมคะ
ชิดขวา
ใช่ เหมือนเราลุกสิบล้อเลยนะคะ ตอนนี้คันนั้นนะคะ อย่าไปมองรถจอดนะ มองยาวๆไว้เลยค่ะ อืม มองทางเข้าประตูวัดตรงนั้นไว้เลยค่ะ มองคันสีดำที่อยู่ในวัดไว้เลย เออ นี่แหละ ถ้าเราหาจุดดึงสายตาได้อะค่ะ มันจะค่อยๆไปได้ ข้างหน้าเราเลี้ยวขวาได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ถ้าเรากินเลนอย่างเงี้ย เวลาเราเขาเลี้ยวแป้นมาอย่างเงี้ย เขามีสิทธิ์ชนเราไหม
มีค่ะ
เออ ดังนั้นต้องผ่านคันนี้ปุ๊บรีบกลับเข้ามาในเลนตัวเองนะคะ แล้ว
แล้วทำไมเขาถึงจอดแบบ
แล้วอย่าไปสนใจเขาค่ะ
ผิดฝั่งผิด
อ่ะ แล้วปล่อยเบรกขึ้นมา แล้วมองไกลๆเลยค่ะ มองหามอเตอร์ไซค์คันนี้เจอ คือรอเขาก่อนนะ ถ้าเป็นทางแคบๆ เออ แล้วเราค่อยเร่งก็ได้ค่ะ เออ เส้นนี้มันดีอ่ะ ต้องเลี้ยวหักศอกบ่อยๆอย่างเงี้ย มันถึงจะเหมาะกับเรานะคะ เราไม่ต้องเทโค้งเหมือนคุณลุงคนนั้นนะคะ อืม เราก็เปิดไฟเลี้ยวนะ ฝึกใช้ก้านไฟไปด้วยนะคะ แล้วก็มองตรงก่อน มองทางเหลืองๆไว้ก่อนค่ะ ตราบใดที่เรายังไม่ถึงทางเลี้ยว แต่ถ้าเป็นทางหักศอกที่มองไม่เห็นทางชะลอรถช่วยอย่างเงี้ยค่ะ พอถึงทางปุ๊บปล่อยเบรกเลยค่ะ อย่าไปมองคันขาวนะ มองไกลที่สุดเลยค่ะ มองหาพี่วินให้เจอ คิดว่าพี่วินกำลังขับอยู่ เออ สุดทางตรงนู้นเลยค่ะ พงหญ้าตรงนู้นเลย อันนี้เรากินเลนเขาไหมคะ
กินค่ะ
กินเลนแล้วก็เร่งด้วยเป็นไงล่ะ ฉันเอง ว่าแต่คันนั้นเมื่อกี้ในใจคิดคันนั้นเลี้ยวอะไรขนาดนั้นวะ แล้วเราล่ะ พอๆเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็มองไกลไว้นะ ทำไมเราถึงกินเลนนะคะ เพราะเราใช้พวงมาลัยรีบหมุนเยอะเกินไปนะคะ การโค้งขวาพวงมาลัยจะใช้ไม่เยอะนะคะ ไม่เหมือนเลี้ยวซ้าย คราวนี้ก็มองตรงมองขวาสลับกันนะคะ อย่ามองเส้นตรงพื้นนะ อ่า แล้วใช้คันเร่งบางๆอย่างเงี้ยค่ะ มองตรงปุ๊บเราค้างมือไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเพิ่มค่ะ มองไปบนสะพานตรงนู้นเลยค่ะ มองบนสะพานไว้ เออ ค่อยๆดึงอย่างเงี้ยแหละค่ะ ผ่านสะพานแคบ สะพานเนี้ยน่าจะสวนเลนกันไม่ได้ ดังนั้นถ้าไม่มีใครผ่านมาเราก็ผ่านไปก่อนนะคะ อย่ามองขอบสะพานนะ มองทางเข้าโรงงานตรงนั้นไว้เลยค่ะ แต่เวลาใครพุ่งมาอย่าไปตกใจเขานะ
เข้า
ใจเราต้องนิ่งนะคะ เราไม่ต้องดึงขวาเยอะค่ะ อันนี้เขาต้องรอเราแน่นอน เท้ารอที่เบรกไว้นะคะ แล้วก็มองช่องว่างที่เราไปได้นะคะ
โอ้โห
อันนี้ไปไม่ได้เดี๋ยวเขาถอยให้แน่นอนนะคะ แล้วก็มองตามซ้ายเลยค่ะ ดึงรถเรามาตามซ้ายไว้ อย่าไปมองเขานะ เออ มองซ้ายไกลๆเลยค่ะ มองซ้ายไกลๆ ถ้ามืออยากจะดึงมาดึงมาเลยค่ะ อย่าไปมองเขานะ เออ ยิ่งมองเขามันจะยิ่งไม่พ้น อ่ะ แล้วมองไกลมอเตอร์ไซค์คันนั้นก่อน มองมอเตอร์ไซค์คันนั้นก่อน อืม เห็นไหม เขาจะรู้ว่าแค่นี้เราเลี้ยวไม่ได้ อ่า โค้งไปกลัวรถกินเลนเหมือนเดิมไหมคะ
กลัวค่ะ
แล้วคันนี้เขาจอดอยู่ในเส้นขาวไหม
จอดอยู่ค่ะ
อ่าดังนั้นไม่ต้องกังวลเขาเลยค่ะ มองตรงมองขวาเลยค่ะ ตรงนี้ขึ้นเนินนิดนึงต้องใช้คันเร่งช่วยอย่าไปมองเขานะ เออเติมคันเร่งเบาๆค่ะเบาๆ แล้วก็มองขวายาวๆเลยค่ะ อย่ามามองซ้ายนะ แล้วพักมือไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็มองไกลสุดสายตาเลยค่ะ เออ สุดพงหญ้าตรงนู้นเลยค่ะ นั่นแหละ แล้วก็มองจักรยานที่กำลังปั่นอยู่เลยค่ะ เช็คขวามีมอเตอร์ไซค์จะแซงเราไหม
ไม่มีค่ะ
เออ แล้วมองต้นไม้ต้นใหญ่ๆตรงนู้นเลยค่ะ ข้างหน้าสัญญาณไฟเป็นสีอะไรคะ
แดงค่ะ
อืม แล้วเราขับผ่านไปผ่านมา ได้สังเกตรถเข้าออกซอยแถวนี้ไหมคะ
ไม่ได้สังเกตเลยค่ะ
ถ้าเขาออกมากระทันหันเราจะเบรกทันไหม เพราะฉะนั้นต้องคิดไว้เสมอว่าอาจจะมีรถออกมาหรือเปล่านะคะ ร่างกายจะได้เตรียมเบรกไว้ เดี๋ยวแยกไฟแดงนี้เราเลี้ยวทางไหนคะ
อืมไปทางไหนดี
อืม ถ้าซ้ายไปไหน
ซ้ายน่าจะเข้าอยุธยาค่ะ
แล้วถ้าขวาล่ะคะ
ขวาจะออกถนนซุปเปอร์ไฮเวย์
อ๋อ งั้นเราไปซ้ายดีกว่าค่ะ ไปอยุธยามันวุ่นวายดี
วุ่นวาย
ใช่ แล้วก็มองขวานะ มีใครมาไหมคะ
อืมมอเตอร์ไซค์
อ่า แล้วก็มองไกลเลยค่ะ ถ้าเราเป็นไฟเขียวคิดว่ามอเตอร์ไซค์เขาต้องติดไฟแดงไหม
ค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นเราก็เลี้ยวสบายขึ้นแล้วมองไกลในเลนเรานะ ห้ามกินเลนเขานะคะ เราอยู่เลนซ้ายนะ ถ้ามีสองเลนนะคะ แล้วซ้ายไม่มีรถจอดขวาง เราอยู่เลนซ้ายไว้ก่อนเสมอ แต่ขับเลนซ้ายก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ เพราะเขาไม่มีไหลทางนะคะ ส่วนแถวนี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วตั้งแต่นวนครจนถึงอยุธยา ก็คือมอเตอร์ไซค์ย้อนศรนะคะ
ใช่
ตอนนี้ถ้ามองยาวไปตามซ้ายเรากินเลนเขาไหมคะ
กินค่ะ
ใช่ วันนี้ไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ
<laughs> กินเลย
กินเลนขวาตลอด เป็นห่วงครูฝึก กลัวจะไปเบียดกับดอกไม้ แล้วก็มองมอเตอร์ไซค์คันนี้ไว้นะคะ วันนี้เราต้องปรับเรื่องกินเลนให้ได้นะคะ แต่พวงมาลัยควรจะจับตำแหน่ง สิบโมงเช้ากับบ่ายสองโมงไว้นะ อ่า ถ้าโค้งแบบนี้ใช้แค่เหมือนแฮนด์มอเตอร์ไซค์อะค่ะ บิดเอาก็ได้ จะไม่เหมือนโค้งที่มันไม่เห็นทางเลยอย่างนั้นอะถึงจะเริ่มหมุนนะคะ ดังนั้นทางเลี้ยวกับทางโค้งไม่เหมือนกันนะ ทางเลี้ยวก็คือหักศอกที่เราต้องหมุนพวงมาลัย อันนั้นนะเรียกว่าเลี้ยวนะคะ แต่ทางโค้งก็คือจับแค่สิบกับสองแล้วบิดพวงมาลัยค่อยๆไปอย่างเงี้ยเรียกว่าทางโค้ง เหมือนข้างหน้าเห็นไหมเราเห็นทางที่จะไปบ้างเล็กน้อยเขาเรียกว่าทางโค้ง ทางแบบนี้ไม่ต้องเลื่อนตำแหน่งมือเลยค่ะ จับที่เดิมแล้วเหมือนแฮนด์จักรยานค่อยๆเบี่ยงไปแค่นั้นเองนะคะ